สิพาหนีกูเอ้ยข้าวเหี่ยวะเลยตัวช่วยยุ่งสบายดีเด้อพี่น้องปลามิวกี้ปลาปลาปลา
อย่าฮุบออกมาก็
ปลาลูกปลาปลาปลา มาแน่ไปสินะฮะอยากลิ้นฮะ
มึงตีหัวก็ได้ นี่
<laughs> เฮ้
ฮุบออกฮุบเข้า
ยอย่า ข้าวเหี่ยข้าวหมดเลยฮะ ไก่ฉันมันสิอิ่มมาไก่น้อยนี่เชื่อ
อย่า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 
ปลาปลาปลานี้แต่นี่ปลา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 
มาทอนี่อ่ะ
เอ้ยน้อ
อ่ะไก่ก็เข้าไป
ไก่กับพ่อไก่เนาะดีดีไล่ไก่ดีไล่ไก่ ดีไล่ไก่ ตัวช่วยยุ่งมิวกี้เอ้ย บดห้ำมือหนึ่งกับมาลิ่นห้ำ มันก็อยากตักอยากลิ่นอีกได้ มาก็มากองเต็มอยู่แถวนี้
อย่าฮุบออกอย่า มันเฮียมันเฮีย
เข่าสอบเดียวบ่นี่ ยายาเอ้ยเหี่ยวเลยกวาดไปไว้ใส่กระป๋องให้ไก่ก็ไปเอากระป๋องไก่มาฮุบใส่ก็ มิวกี้ เหี่ยบ่ นี่กินข้าวสารเด้อ ดื้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
งานทาสมืออื่นบ่พาไปดอกดื้อ
ฮะเอออย่าให้
นั่นไปช่องอีกละ อืมออกมาลูกออกมาเอาชอออกมาระวังหัวตำมันนั่นนะ ฮะเด ไปแทงนะฮะนี่วันนี้เด
แม่เบิดเลยเบิดเลยเบิดเลย
เอาแม่นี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 ่
เบิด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 เอาไป
ในกระมังตัวนี้นี่
ไป
สีขาวสอบเดียว
ไปลูกไป
เบิดขาวเก่าบัดนี้สอบสุดท้ายละ สอบเดียวสีแล้วก็ได้ประมาณนั้นพี่น้องบ่ครึ่งก็สอบซ้ำได้น้อยเดียว
อย่าทิมแล้วเว้ยเว้ย
ต่อไปก็บดหำให้เป็ดอย่าลิ้นสายไฟไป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 
ใครใหม่มือฮะ
อย่าอย่าอย่า มาพี่มาพี่
ไปเด้อ
งานหำบัดนี้
อย่านั้นขายไอ้ ขายขายขาย
ไปไปไปเบิ่งหมอหุงซุกไปไปเบิ่งพักไปไปเบิ่งพักไป หำหำ ไปเบิ่งพักมาลูกไป เออเข้าเข้าอันนะเข้า บ่มัดไว้เลยคุ้มให้แก้อีกเลยค่ะ บ่ คนขี้ดื้อบ่แก้ให้ดอก ไปเบิ่งเอ้ยดีๆเฮ็ดหยังผู้ปะ
แก้หยัง
เบิ่งเอ้ยดีๆเฮ็ดหยังผู้ปะ
มา โดน
ต้องไปเอาน้ำมาฮุบใส่ก่อน
โดนโดน
มื้ออื่นเพิ่นก็เงียบเงาแล้วมื้ออื่นเขานี่ปะเพิ่นบ่ได้เฮือน เหลือแต่ชาวแพนกับน้องแพรวกับยาย เบิ้งฮุบเอาไว้เกลือไก่น้อยก่อน เก็บใส่กระป๋องเออเออเอาใส่ถุงนะเอาใส่ลูก เก็บใส่ เก็บใส่เอาออกได้ก็ต้องใส่ได้เออ เก็บใส่อีกนี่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  เอาเดี๋ยวไผมาไผมาเบิ่งเนาะ ไผมาพวก มากับบ่ชนดอกบ่ได้ขึ้นดอกเมื่อกี้มาแล้ว
เอาไปเมียนจะถามหา
จะเป็นดื้อด้านเด็กของแม่สิแตก ซ้ำสัก เสื้อมิวกี้ตอนเช้า สิใส่ตัวนี้ไว้สักให้เพิ่น สักทูมือ ส่งเสื้อเพิ่นพอเพิ่นใส่เปื้อนเด้มือหนึ่งลายสุด
นี่นี่นี่
มึงด่าวิธีก็มาเบิ่งไก่ก็มาหาตอดกิน กองดินก็ยังกองอยู่ไว้ทมหม่องห้องน้ำนะยังบ่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ดินมันแห่งควันเขาเฮือน อย่าอย่าไปที่หัวโดนค่ะ
เรียกรู้เลยว่า
อย่าไปดิอย่าขึ้นมันบาดไปดิมันคูดเจ็บฮะ ได้ไก่กินนะลูกไก่กินข้าวเห็นป่ะคะ คนดื้อเลยนะเนี่ย เสือดำปิดปีอยู่ ตัวใดก็มันเป็นตะเบิง โห
จอมป่วนดี
<laughs> ขวดนมกา ดึกมาหนึ่งชิปเถื่อวัวคำมันขวดหนึ่งค่ะ
จอมป่วนเอ้ย
จักเถื่อได้แล้วมันสิแตกเปาะ
เด็กไปจกเข่าอยู่ในบ้าน
ยา โยนทิ่มปุปุปุขวดนมกะมิวกี้เป็นคนหมัก ทำลายข้าวของเลยมิวกี้นี่นะ
เรียก
ก็ยังลิ้นข้าว แล้วเห็นเกลือไก่นี่ก็ให้เกลือน้ำคำให้เกลือแล้วก็เบิดกระป๋องหนึ่งค่ะ ยิบยิบใส่มือให้เกลือก็บ่ได้อยากจับเอากระป๋องเป็นกระป๋องผู้เดียวกระป๋องใส่ข้าวสารอ้าว <laughs> เป็นหัว เป็นพลาดก้อนนะเป็นหัว เอาแล่นน้ำดากอีกเอ้า เข้าศพเดียวพี่น้อง เริ่มนะลูก เล่นตากแดดมันหมู่มันเว้น เออเล็กช้อง ช้อง มึงได้เพิ่นข่มครับรถเพิ่นอยากข่มเขารถลงเพิ่นบ่นัก เพิ่นข่มบ่ได้เอาเอาเอาแม่ข่มให้อะ อ่ะ เห็ดขับรถพี่น้องเอ้ยอย่าเข้าหันเลขรถผู้เด้อ อย่าจ้องก็ลูก ใครจะมีแฮงข่มแคนเดียวเพิ่นจะเข้าเลขรถแบบนี้ได้นี่นี่ แล้วก็ถามอันนี้อีหยังอันนี้เลขหนึ่งอันนี้เลขสองบอก ถามมันจื้อเนาะเว้ยเนาะ มื้อหน้าเนี่ยมันขึ้นลิ้นมันจะเข้าเลขไปสิแล้วก็จะปลดตัวนี้มาพี่ มันจื้อแต่ประเทศพ่อใหญ่มันครับเธอเดียวทั้งเถื่อก็จื้อเลย ฮะ
ใช่ ใช่
เฮ้ยมันขึ้นนะฮะนะเด้พี่อยากเข้าเลขพี่มันเห็นอยากพี่แต่อยากเอามาพี่อันนี้ก็อยากเอาปลาเอามาตบมาพี่ เด็กน้อยนี่เห็นเห็ดยังเทื่อหนึ่งสองเทื่อนี่จำได้เด้อเบิ่งคือบ่ได้ตั้งใจเบิ่งหมองนี่แต่ว่ามันแนมภาพรวมมาแต่ว่ามันจำได้หมองที่เฮาเฮ็ดหยัง อ้าว อย่าขับรถบ่แม่ข่มเขาให้อะ เข้าเลขและเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ฮะ อย่าเข้าเลข มันเคยเห็นเด้เด้เด้ มันจื้อ อันเนี้ยหันแห้งบ่พอซื่อ เฮ้ย ฮ้อนอะไรบ่นี่เอ้าคือฝนสิตกเบิ่งท้องฟ้าก็ได้ฮะ หัดบ่ส่งสิตกดอกบ้านเฮานะใส่หังต่อเออหังต่อ หังต่อเลยลูกนะฮ้อน เออบาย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 นกเลยนะ เป็นนกกระจอกวะเออ ใส่เออนกนกนก เออ เออว่าอย่างเงี้ยป้าลุงเบิ่งนะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ไว้ ใช่ลูกเออนกนกนก ท่วงนกทุกนกกระสาบนกกระจอก หลายหลายในบ้านเฮานกมันมันมาเห็ดเฮือนเห็ดหังใส่หลังคาเฮือนแล้วก็ขี่ลงมา อืมอืม อืม รถว่าดู รถ รถ อืม เอาเอา แม่ข่มมาให้ อืมให้และตีเอาเลยเพิ่นให้เพิ่นตีเอา ฮ้อนอะไรนี่เนาะ เหือย่อยผักๆไปใช้บ่ไหวเด้อกลางเว้นแบบนี้ มันฮ้อนว่าสิแนวเย็นๆขายดีขนาดนั้นเนาะมิวกี้
น้ำ น้ำ
ย่างเงี้ย ย่างเงี้ยอยากเห็นยังลูก อยากลงบ่อยากเห็นยังสิเด้อ เอออยากลงเออไปเอามิวกี้ลงก่อน เพิ่นบ่ได้ต่อเฮิงแล้วปองสีต่ออีกแล้วบัดนี้ ต่อบินบินมันก็ตกเลย ใจหายแล้วบัดนี้ อ้าวมันสิทับตีนตัวเองเจ็บเถอะได้ฮะยังน้อยหนึ่งสิบ่ถึก ต่อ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 ให้เบิ่งบ่สิเก่งบ่ฮะ เก่าลายป่องตัวใดมันสีเปื้อนก็เลยเอาไปทิ่ม เหลือไว้ให้แต่ซ้ำนี้ไว้ต่อลิ้น ซ่อนตรงๆนะก่อนจ้ะ อุ้มไปใช้นะโอเคพี่น้องพอคลิปหน้าเนาะ เบิ่งมิวกี้กัน ขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคนไปแล้วบ๊ายบายมิวกี้บ๊ายบายสวัสดีจ้า อันความอยากกินนะนะ อยากกินน้ำเย็นๆนะยกมือแบบแบบอื้อให้ตีเอาเลยพอโห โห โห บัดแนวอยากกินหาคือสบายดีเป็นแถไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายสบายดี มันไข่บ่ได้ไข่มันก็เปื้อนสีสวัสดีจ้าสบายดีจ้าก่อน คุมให้แม่ไข่ให้ มันเปื้อนแล้วแล้วมันเหือย่อยเหือยั่งไปแล้วพี่น้องเอ้ย